สวัสดีครับ วันนี้มาดูเป็นเนี่ยนะครับ หลวงพ่อเกษมนะครับ แบบนี้เป็นรูปหล่อนะครับ ปี15หรือ16นะครับ เป็นก้นหนูนะครับ มีก้นหนูมีก้นดอกจันนะครับ รุ่นนี้ เป็นรูปหล่อที่สวยนะครับ เป็นรูปหล่ออีกรุ่นหนึ่งที่สวยนะครับ แบบนี้นะครับ ตรงนี้อาจจะผ่านการใช้มาบ้างนะครับ นิดนึง ดูความคมนะ พระหล่อเนี่ยก็จบนิดหนึ่งนะ ยากนิดหนึ่ง มันจะไม่เหมือนเหรียญนะครับ ก็ยังพอมีโค้ดมีกลึงให้ดู ก้นจะเป็นรอยกลึงเนี่ยนะครับ แล้วมีโค้ดหนูนะครับเลยเรียกก้นหนูนะครับ แล้วก็จะมีโค้ดก้นดอกจันนะ แบบนี้หลักหมื่นนะครับ ใครมีรับเช่านะครับ หลวงพ่อเกษมนะครับ แบบนี้ เผื่อใครเจอนะ เนี่ย ก้นหนูนะ เรียกก้นหนู ก้นดอกจัน มีเนื้อเงินนะครับ มีเนื้อทองคำนะครับ เนื้อเงินน่าจะหลายๆหมื่นถึงแสนนะครับ อันนี้ก็หลักหมื่น 3-4 หมื่น 50,000 แล้วแต่สภาพนะครับ บวกลบราวๆนี้นะครับ ใครมีนะครับ รับเช่านะครับ หลวงพ่อเกษมนะครับ ก้นหนูนะครับ ส่งรูปมาได้ที่ Line ID @Guncm นะครับ @Guncm นะครับ ขอบคุณครับ